สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ พบกันกับ Cabal Mobile อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเข้าเกมกันเลยนะฮะแต่คราวที่แล้วเนี่ยเราแนะนำตัวละครไปสองตัวละครแล้วนะครับอ่าเป็นตัวละคร wizard นะครับ wizard หญิงกับอ่า warrior ชาย วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ Bleder นะครับ Bleder นะครับ นี่เลย Bleder เนี่ยจะเลือกชายหรือหญิงดี ได้ทั้งคู่นะฮะอ่า Bleder ชายหรือหญิงก็ได้เอาเลือกชายกันแล้วกันนะครับอ่าเลือกชาย Bleder ชายโอเคนะครับ ตกลงเลยแปลงเปลี่ยนแปลงรูปร่างอ่าเอาหน้ามาตรฐานของเขาก็ได้นะครับเอาหน้าหล่อๆหน่อย Bleder เอาผมมาทรงไหนดีนะหวีผมแปร่เอาผมทรงนี้ เอาทรงนี้เอาทรงนี้ก็ได้นะครับเนาะตรงนี้ก็ได้โอเค สีผม สีผมของ Bleder เอ่อผู้ชายเอาผมดำปกติกันแล้วกันเนี่ยครับผมดำปกติสร้างเลยนะครับ ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อตัวละคร ใส่ชื่อตัวละครอ่าผิดแล้วนะครับ ตามใจ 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 C นะครับ ตามใจ C เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ชื่อจะได้ไม่ซ้ำกันสร้างเลยป้าบเรียบร้อยนะครับเลเวลหนึ่งนะครับนะฮะตามใจ C ชื่อตามใจฉันนะครับ แต่ย่อเป็นตามใจ C อ่าเล channel สิบเจ็ดนะครับ Desert Scream นะครับนะฮะดาบสองมือนะครับ ก็อยู่ Desert Scream เหมือนกันนะครับ แล้วก็เกิดที่ Desert Scream วันเกิดก็คือวันนี้นะครับ โอเค เข้าเกมกันเลยนี่ฮะเป็นตัวละครที่สามที่เราจะพาไปไปชมและข้ามนะครับ เพราะว่าเราเรามีตามเนื้อเรื่องมาสองรอบแล้ว ตอนนี้เราจะข้ามแล้วนะครับ ข้ามการสอนทำ quest ไปเลยนะครับทำ quest ไปเลย quest ที่เขาจะ auto เพราะเราแตะ quest เสร็จปั๊บนะฮะ quest ก็จะวิ่ง auto เลย เราก็แตะที่ quest ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ warp นะครับ นี่ฮะนี่คือวิธีการนะฮะจะง่ายจะง่ายกว่าภาคคอมพิวเตอร์เยอะเลยนะครับพอ warp เสร็จปั๊บก็รับ quest ใหม่แล้วนี่ถ้าเกิดให้เราเลือกเนี่ยอันล่างนี่คือย้อนกลับก็คือเท่ากับเราไม่รับ quest เราต้องแตะอันบนนะครับ ใส่ helmet นะครับ แตะอันบนนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ quest เสร็จแล้วข้ามการสอนนะครับ เราจะข้ามการสอนตลอดนะครับไม่ข้ามแล้วไม่ไม่ไม่ต้องดูแล้ว เพราะเรามีการสอนมาแล้วสองสองสองตัวละครนะฮะทั้ง Bleder ทั้ง wizard เราจะข้ามการสอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็รับ quest เพื่อให้เห็นว่าตัวละคร ตัวละครอาอาชีพของ Bleder เนี่ย ดาบสองมือเนี่ย ข้ามหมดนะครับ ข้ามหมด นี่ เดี๋ยว ทางจอหน่อย อ่าทางจอนี่สูงสุดแล้วนะครับ ทางจอน้อยไปหน่อยนะ ที่จริงน่าจะทางให้ได้เยอะกว่านี้อีก ให้ให้ซูมซูมอีกได้เยอะกว่านี้หน่อย โอเคครับ เราจะ warp แล้วนะครับ ทุกตัวละครจะเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ทำ quest แล้วก็ นี่ให้ warp ไปปั๊บเรียบร้อย ถ้าเกิดมีตัวเลือกก็ให้เลือกอันบนนะฮะไม่ต้องเลือกย้อนกลับนะครับ เลือกเดินหน้าไปเรื่อยๆ เสร็จปั๊บเรียบร้อยนะครับ แต่ที่ quest อีกครั้งหนึ่งตกลง ก็จะเป็นการ warp นะครับ นี่คืออาชีพ Blader นะครับ สังเกตข้างหลังตัวละครจะมีดาบไขว้อยู่สองดาบนะครับ มีดาบอยู่สองเล่ม แต่ quest อีกครั้งหนึ่งตกลง warp เกมจะเดินได้เร็วกว่าสมัยที่เป็นภาคคอม พี ซี นะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับพอจบ quest ก็ได้รับรางวัลมา แตะปั๊บรับ quest ใหม่ต่อไปเลย ข้ามสอนนะครับ ตกลงข้ามการสอน แตะ quest ไปรับรางวัลพิเศษ รับ quest อีกอันหนึ่ง stat ขึ้นแล้วนะครับ ข้ามการสอนนะฮะ ปั๊บท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นเป็นครั้งแรกก็ถ้าจะดูเรื่องการการติวเตอร์การสอนการเล่นเกมแนะแนะแนะนำแนวทางนะครับ ก็ไปดูที่ อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง นะครับ ดังนั้นเราจะติ๊กไปตามที่เกมเขาไกด์เรามา แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้เป็นตัวละครที่สามแล้วเราจะข้ามแล้วมันก็ซ้ำๆไง ข้ามแล้วนะครับ ข้ามแล้วแล้วก็แตะ quest อ่ะทีนี้เริ่มไป ไปเอ่ออะไรไป fighter ครั้งแรกแล้วนะครับ ไปตีมอนครั้งแรก รอการ warp ก่อนนะครับ แถบสีฟ้าขึ้นอ้าว warp ไปแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมเปิด auto นะฮะ เปิด auto ตรงนี้นะครับ เปิด auto ปั๊บทีนี้นะฮะ ตัวละครเราก็จะเนี่ยการใช้ดาบสองมือประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากจะลองเลือกเล่นอาชีพดาบสองมือก็เนี่ยอันนี้เป็นแนวนะฮะ เป็นแนวชอบไหมครับ เออชอบไหมล่ะครับ แล้วแต่แต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกัน นะฮะบางคนก็ชอบ wizard นะ wizard ก็ พาไปชมแล้วนะครับ ว่า wizard จะเป็นอย่างนี้ ถือไม้เท้าอันหนึ่ง wizard ก็เลือกได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะ อ่านี่ดาบสองมือก็เลือกได้ทั้งชายทั้งหญิงแต่เราเลือกตัวละครชายมานะฮะ นี่เลยตัวละครที่เราเลือกมาก็เหมือนอวตารของเราแล้วครับ น่ะนี่ผ่านแล้วนี่นี่ครับเป็นสีเทาแล้วสองทับสองเป็นสีเทาแล้วถือ quest สำเร็จแล้วเราแตะซ้ำที่ quest แล้วก็ตกลง มันก็จะรอ warp นะครับ รอ warp พับปั๊บมากลับไปแล้วนะ basic fighting นะครับ เรียบร้อยนะฮะก็ได้ skill book มา หนึ่งชิ้นนะครับ รับเลยนี่ รางวัล skill book นะรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้ามการสอนนะครับ ข้ามไปเลย อ่า ข้ามการสอนข้ามต่อไปข้ามต่อไป skill book ที่ได้เมื่อกี้นี่เราจะใช้เลยใช่ไหมฮะ ถ้าเราจะใช้เลยเราแตะตรงนี้ก็ได้ครับ แตะที่กระเป๋าตรงนี้นะฮะเป็นรูปกระเป๋าอะตอนนี้กระเป๋าเรามีของอยู่หกเปอร์เซ็นต์ แตะเลยนะครับ แตะที่ skill book ครั้งหนึ่ง เราก็จะมาอ่านรายละเอียดนี่คือรายละเอียดของ skill book นะครับ เป็น skill attack นะครับ attack skill นะฮะ attack skill ดูตรงไหนดูตรงนี้ครับ นี่ฮะ attack skill นะฮะต้องการอะไรเนี่ยต้องการ rank อ่า rank ประเภท no no novice ของเราตอนนี้อยู่ novice อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งเริ่มเกมเริ่มใหม่ๆ ถ้าขายจะได้ราคานี้นะครับ ขายได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ออนนะครับ ไม่ได้อะไรเลย นะฮะก็โอเค เราไม่ต้องขายแล้วครับ เราใช้เลยดีกว่า แตะซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊ดจะเป็นการใช้ skill เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าพอใช้ skill ปั๊บเนี่ย skill attack มันจะอยู่เข้าในกลุ่มนี้นะครับเนี่ยฮะจะมีชื่อว่า attack ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเห็นการเรียง skill นะครับ นี่คือการเรียง skill ใช้งาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมฮะ แนวตั้งนะครับนี่คือการเรียง skill เนี่ย skill จะเรียงใช้งานไปตามนี้ เราสามารถที่จะปรับ skill ของเราเองได้นะฮะเราจะเอา skill อะไรไว้ก่อนไว้หลัง เดี๋ยวพอเรามี skill หลายๆอันเรามาเรียงเองได้นะฮะถ้าเป็นวงกลมก็จะเป็นไปตามนี้ skill มันจะวิ่งเป็นวงกลมนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกวนไปประมาณนี้นะครับ นี่คือ slot skill นะฮะ แล้วก็ slot skill อีกอันหนึ่งก็คือบริเวณนี้ นี่นะฮะเนี่ยเนี่ย slot skill นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่กันเดี๋ยวไปใส่ที่หลังแต่ให้มีเยอะๆก่อนครับ ตอนนี้เพิ่งจะเป็นละอ่อน อ้าว ฝึกหัดไปก่อนนะครับ แล้วรอ warp แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ Bleder warp ไปแล้ว อย่าลืมแตะ auto เฮ้ย แตะ auto ให้เป็นสีเป็นวงๆอย่างเงี้ยฮะเป็น นี่ครับเป็นแถบสีเหลืองวิ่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 ง ได้ไปแล้วหนึ่งนะครับ กาลี่ตัวแถวบนนะฮะ ต้องปรับ monster สองชนิด ชนิดบนเนี่ยหนึ่งให้ปรับหนึ่งตัวได้ไปแล้วเป็นสีเทาแล้วหนึ่งครับหนึ่ง แถวล่างจะเป็นสีขาวอยู่นะฮะเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่เนี่ย ก็ต้องรอก่อน ให้จัดการ monster ห้าตัวเราได้สองแหละ รอสักครู่ครับ Giant Beetle นะครับ ชัวนี่เจ้า Giant Beetle skill แรกๆก็เป็นอย่างเงี้ยครับอ่อนๆ skill ง่ายๆ ฟันช้าๆ อีกตัวเดียวครับ อีกตัวเดียว แต่อย่าลืมนะครับสองอันนี้สำคัญมากนะครับ น้ำยาแดงกับยาฟ้า จะต้องมีติดอยู่ตลอดเวลา เรียบร้อยแล้วครับ ครบแล้วนะครับ เป็นสีเทาแล้วแตะเลย แตะที่ quest แล้วตกลง เพื่อจะ warp ไปส่ง quest นะครับ warp กลับ ปั๊บแม่ไปส่ง quest การส่ง quest ก็จะเป็นอัตโนมัติจบ quest ปั๊บเรียบร้อยได้ skill มาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะเรียนเลยนะครับ เรียนเลยเรียนเลยได้ skill มาเรียนเลย เอาให้รับ quest ใหม่รับไปก่อนก็ได้ข้าจะไปนี่ ข้าจะไปให้ไปยัง Green Despair นะครับ เดี๋ยวเราให้ไปแป๊บหนึ่ง เข้าไปที่กระเป๋านะฮะ แตะที่ skill เลย นี่คือ skill อ๋อ skill เพิ่มไม่ได้ฮะ เพิ่มน้ำยาแดง ให้ได้น้ำยาแดงขวดใหญ่ขึ้น มีปริมาณมากขึ้น แตะเลยปั๊บ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอัปเกรด skill นะครับ นี่ฮะ อยู่ในแถบนี้นะครับ อัปเกรด skill เรียบร้อย ปิดกากบาท แล้วเราก็แตะที่ quest เนี่ยนะครับ เนี่ย แตะที่ quest เนี่ย แตะปั๊บ ตกลง รอ รอแป๊บหนึ่ง รอ warp นะครับ ปั๊บ ไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ Green Despair นะฮะ เราไม่ต้องเดินทางเข้าอุโมงค์นะฮะ ไม่ต้องเข้าอุโมงค์ warp สามารถที่จะ warp ปั๊บไปได้เลยนะคำว่าไม่พร้อมจะไปแตะนะครับ ถ้าไม่พร้อมก็คือ quest นี้ไม่ไม่สำเร็จ ต้องแตะคำว่าแน่นอนครับ quest สำเร็จจบ quest ได้ Return Stone มาสามสิบชิ้นรับเลยนะฮะเสร็จปั๊บรับรางวัลจาก quest ต่อไป quest ใหม่ต่อเลย เริ่มภารกิจแตะเลยนะภารกิจนี้เป็นภารกิจปราบมอนเป็นภารกิจที่สามนะครับ ไปที่ Rainy Jungle นะฮะป่าฝนนะครับ ไปปราบโทโก้นะครับ ไปปราบโทโก้ แตะที่ quest แล้วก็ตกลงรอ warp โอ้ยสมัยเล่นในเกมคอมนะวิ่งต๊อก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 โอ้โห เสียเวลามากมาย กว่าจะได้กว่าจะผ่านไปได้แต่แต่ละแต่ละเลเวลนี่โอ้โห มันยากเย็นแสนเข็ญฮะตอนนั้นมันเป็นเกมคอมไงฮะนะแล้วพอมันเป็นเกมพอมาเป็นเกมมือถือเนี่ยกำเนิดใหม่ในภาคของเกมมือถือ Cabal Mobile เนี่ยเขาก็ก๊อปปี้เอาภาคของเกมคอมลงมาเลย ทั้งกระบี่เลยนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยเด๊ะเด๊ะแต่ว่ามีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คืออย่างเงี้ยกรณีทำ quest ให้เร็วขึ้นให้มี warp ไป warp มาไม่ต้องวิ่งเสียเวลานะฮะให้ warp ไปได้เนี่ยนะครับแต่ว่าอันนี้มันยังไม่ให้ไม่ได้เปิดให้เล่นจริงนะครับ ยังเป็น Open Beta นะครับเป็น โอ บี ที นะฮะ Open Beta รอบสองเพื่อตรวจหาข้อบกพร่องแล้วก็เพื่อตรวจหาข้อข้อควรปรับปรุงนะเขาจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวพอผู้เล่นเนี่ยมาเล่นกันเนี่ยโอ้โหเฉพาะคนนะเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เอเชีย Southeast Asia เนี่ยฮะโอ้โหก็ปากันคนเข้ามาเล่นในวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เลยนะฮะเซิร์ฟเวอร์ตั้งเท่าไหร่ยี่สิบกว่าเซิร์ฟเนี่ยแน่นเต็มนะฮะเพราะฉะนั้นคนเล่นเขาในในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยโอ้โหนับว่าหลายพัน นะ คิดแล้ว channel ละร้อยเนี่ย channel ละร้อยคนเนี่ย ยี่สิบห้า channel ก็เอาเข้าไปเท่าไหร่ละฮะ สองพันห้านะฮะยี่สิบห้า channel ก็สองพันห้าแล้วเซิร์ฟเดียวสองพันห้าแล้วสองเซิร์ฟอ่ะวันละห้าพันนะรับได้ห้าพันนะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับเป็นตัวสีเทาแล้วห้าทับห้าแตะที่ quest ตกลง เราวับแป๊บหนึ่ง ปั๊บไปแล้วนะครับส่ง quest ปั๊บเรียบร้อย นะ นี่รับรางวัลนะครับได้เป็นยา น้ำยาสีฟ้าเพิ่มพลังเวท ทีนี้เรารับ quest ต่อไปแล้วนะฮะไปที่โอคอนเนอร์นะครับ Colony นะฮะ Colony of Snow Snow และ Ice Snow and Ice นี่นะครับไปไปที่ Bloody Ice ไปหาโอคอนเนอร์ Instructor นะครับแตะ quest ตกลง warp เลยไวมากเลยนะครับเนี่ย โหเมื่อก่อนนะวิ่งไปวิ่งกันมาสนุกสนานดี สวนกันไปสวนกันมาให้ไขว่มัน มาถึงโอคอนเนอร์ที่ Bloody Ice แล้วนะครับ โอคอนเนอร์สั่งให้ไปแรบบิทอนให้ไปฆ่าแรบบิทอน ห้าตัวเนี่ยไปจัดการกับแรบบิทอนห้าตัวนะครับเราก็ warp เลยนะครับ ที่จริงก็เดินไปได้แหละไอ้แรบบิทอนมันอยู่กับปากประตูเมืองนี่แหละแต่ว่า warp ไปเลย หมดเรื่องดีไม่ต้องไปเดินบางทีหลง นะแล้วตอนนี้จอมันเป็นจอเล็กด้วย แล้วพอไปมือถือเนี่ยบางทีมัน มันใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยชินเหมือนกันตอนที่เล่นเกมคอมก็ใช้เมาส์ฮะใช้เมาส์ติ๊ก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  นะใช้เมาส์ติ๊กเอาแล้วก็ใช้ลูกศรเนี่ยหมุนจอ ลูกศรซ้ายขวาบนล่างเนี่ยหมุนจอ แล้วก็ใช้เมาส์ติ๊ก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 เอาเพื่อให้ตัวละครเดิน แต่พอมาเป็น อ่ากำเนิดใหม่ภาคมือถือเนี่ยอันนี้ต้องใช้ ใช้นิ้วแล้วครับ ใช้นิ้วมือซ้ายนะฮะเลื่อนตัวละครเดินไปเดินมาแล้วก็มือขวานี่ก็ปรับจอขึ้นบนลงล่างซ้ายขวานะฮะ แทนเครื่องหมายกากบาทในคีย์บอร์ด แล้วเวลาจะปราบ monster จะตี monster ตัวไหนก็ต้องเอานิ้วไปแตะตัวนั้นให้มีกรอบ นะฮะให้มีกรอบเป็นสีแดงๆนะฮะเห็นไหมครับที่กำลังตีอยู่เนี่ย นะให้มีกรอบเป็นสีแดงขึ้นแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเป้าหมายที่กำลังต่อสู้อยู่ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> สีเทาแล้วห้าทับห้าแตะ ตกลง เราวับแป๊บหนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับส่งเพชร <coughs> ได้รางวัล Return Stone มาอีกสามสิบรับเลย Return Stone ที่ต่อไปจะใช้เยอะครับ รับไปก่อนได้ไม่ต้องซื้อ ต่อไปก็ให้ไปไหนนะให้ไป Desert Stream นะให้ไปหาเกต ให้ไปหาเกต Instructor นะครับไปเลยนี่ปั๊บ ประมาณนี้นะครับ นี่คืออาชีพ Bleder นะครับ เป็นอาชีพที่สามที่ที่พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆมาชมดูว่าประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ การใช้อาวุธก็ประมาณนี้ ข้ามการสอนนะครับ ไม่เอาละ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ก็เราเราทำไปแล้ว นะ ถ้าใครที่เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกก็ไปดูที่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ครับ จะมีการแนะนำ แนะนำการเล่นการเปิดเกมตั้งแต่แรก ซึ่งทุกตัวละครก็จะเหมือนกันอ่ะแตะต่อไป ต่อไปทีหนึ่ง อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้ให้ไป training upgrade ไปหา training upgrade สองตัวละครอ่าไปปราบ monster สองตัว เพื่อที่จะหา training upgrade ไปเก็บชิ้นส่วนตรงนี้มา ไปเลยแตะ ตกลง ก่อนที่จะไปลุยกับ monster อย่าลืมนะครับ ยาแดงกับยาฟ้าเนี่ย จะต้องมีปริมาณพอสมควร จริงๆแล้วพอเรามีตังค์แล้วเนี่ย พอเราปราบมอนได้ตังค์แล้วเนี่ย มีเงินสัก ระดับสองสามพันออนแล้วเนี่ย ไปซื้อเลยนะฮะ ซื้อติดมาเลยอย่างละร้อย นะครับ อย่างละร้อยขวด ขายเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวเล่นไปเพลินๆเพลินๆเนี่ย ยาฟ้าหมดก็เสร็จเลย ใช้เวทมนต์ไม่ได้ ใช้พลังเวทไม่ได้ จบกัน นะ แล้วก็ ก็ก็ใช้ก็ตีสู้ได้นะฮะ สู้ได้แต่ว่าจะใช้แค่ ดาบก็เป็นฟันดาบพื้นฐานจะไม่สามารถที่จะใช้ดาบเวทได้ แล้วก็ถ้าเป็นยาแดงหมดแล้วอีกแค่นี้เสร็จเลยโดน monster กัดในคราวนี้ ไม่มีน้ำยาเติมพลัง จะยุบไปเรื่อยยุบไปเรื่อยไปถึงจุดหนึ่งตายครับ ภารกิจจะไม่สำเร็จตายอ่ะได้ไปแล้วนะครับหนึ่งนะฮะไอ้แถวบนเนี่ยได้ไปแล้วนะครับหนึ่งทับหนึ่งไอ้แถวล่างสีขาวเนี่ยอาจจะอยู่ที่เมืองอื่น เราต้องแตะครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกลง แตะ quest ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ตกลงมันจะ warp ไปที่ อ่าไปที่อีกนี่อีกเมืองหนึ่งซึ่งอีกจุดหนึ่งซึ่งไปหา ไอ้ training martial อันที่สองเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับมาแล้วเจอเลย แตะปั๊บตกลงเพื่อที่จะ warp ไปส่ง quest นะครับ ทำให้การเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ ไวประหยัดเวลาไปด้วยนะฮะ อ่าได้อัปเกรดคอมาแล้วนะครับ อัปเกรดคอระดับต่ำไม่เป็นไรครับ ต่อไปมันต้องใช้ นะถึงเราไม่ใช้เราไปขายได้นะครับ อ่า อ่ะเสร็จเรียบร้อยรับ quest ต่อไป นะรับ quest ต่อไปข้ามการสอนนะครับ ข้ามการสอน ต่อไปไปยัง Green Despair นะมาถึง Green Despair ยังเนี่ย ให้ warp ไปหา training อีกชิ้นหนึ่งนะครับ warp ไปหา training อีกชิ้นหนึ่ง ปั๊บออกมาแล้วนะครับนี่ training อันนี้ต้องไปจัดการกับเจ้า Trogo Fighter นะครับ Trogo Fighter อันนี้เป็นลิง นะเป็นเป็นลิงตระกูลหนึ่งนะฮะ Trogo แต่นี่เป็นประเภทพวก fighter พวกนี้จะถืออาวุธนะฮะ มันจะถืออาวุธพร้อมต่อสู้ อาวุธมันก็เป็นกระบองนะฮะเป็นกระบองกระบองไม้นะฮะ นะเป็นเหมือนคนป่านะฮะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้ได้ของแล้วแตะที่ quest ตกลงเพื่อกลับไปส่ง quest นะครับ ปั๊บส่ง quest นะฮะเรียบร้อยแล้วขออัปเกรดอ่า เนี่ยครับส่งเรียบร้อยก็จะได้ถุงมือนะฮะถุงมือบวกหนึ่งนะครับตีบวกมาให้เรียบร้อยถุงมือบวกหนึ่งรับเลยปั๊บ นะฮะพอรับมาแล้วเนี่ยเราจะใส่ถุงมือบวกหนึ่งเราก็ติ๊กที่ตัว C นี่นะครับ นะฮะแตะที่ตัว C คือเมนู Cabal เนี่ยนะฮะ แตะที่เมนู Cabal แล้วก็ไปแตะที่ Equip นี่ฮะรูปดาบไขว้นะครับ Equip แตะปั๊บออกมาเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้เราได้หมวกอะไรตรงไหนอะหมวก Training Martial Helm นี่ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ อ่าหมวกเราอยู่ไหนเอ่ย เอาไปไหนแล้วคิดได้หมวกมาอันหนึ่ง แวบๆหาไม่เจออ๋อถุงมือนะครับ นะได้ถุงมือมาอันนี้นะครับถุงมือบวกหนึ่งที่ได้มาสกี้นี้นะครับแต่ยังติดตั้งไม่ได้เพราะว่านี่นะครับค่า integer int เนี่ยค่าพลังเวทของเรายังไม่ถึงค่า integer int จะต้องได้สี่สิบสี่ strong str เนี่ยได้ห้าข้างในตัวแรกนะ str ได้ห้า strong เนี่ยห้าหน่วยโอเค integer เนี่ยสี่สิบสี่ยังไม่ถึงแล้วก็ dexter ได้ห้าโอเคแล้วอันนี้เราต้องไปเพิ่ม integer ให้เป็นสี่สิบสี่โอเค เรากากบาทไปให้หมดก่อนนะครับ เอาเราต้องกากบาทนี้ทิ้งก่อนอ่าแตะทิ้งหมดนะครับแล้วนี้เราจะเติมตัวเลข integer สามตัวเมื่อกี้ให้แตะตรง นี่ฮะตรงในวงกลมที่คือเครื่องหมายดาบของตัวละครเรานะครับแตะปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะมี strong อยู่แถวนี้นะฮะนี่ strong integer dexter สามตัวนะครับ เราจะต้องเติมอันกลางให้ได้เท่าไหร่เมื่อกี้สี่สิบสี่ใช่ไหมฮะ เราแตะนี่เลยเราจะแตะเครื่องหมายบวกของอันนี้เลยครับอันกลางนี้นะครับแตะเครื่องหมายบวกอันกลาง สี่สิบสี่ก็แตะไปอีกสี่สิบเอ็ดนะฮะแตะไปเลย หมดแล้ว หมดแล้วบังเอิญหมดแล้วนะครับไอ้ตัวคะแนนที่เราได้ตรงนี้นะฮะคะแนนที่เราได้ตรงนี้มันหมดแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะไปเติม ไปเติมไอ้ไอ้ตัวค่าของ strong integer แล้วก็ index นี้ได้ไอ้ dexter ได้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็คงยังใส่ ถุงมืออันนี้ไม่ได้บวกหนึ่งแต่เราน่าจะใส่ถุงมืออันนี้ได้นี่นะครับ Battle Glove อ่าถุงมืออันนี้ใส่ได้นะครับนี่ครับ ใส่ได้อ่าของเราเป็น Fort ของเราไม่ใช่ Frost Blader มันเป็น Blader ธรรมดา เออ Frost Blader แต่ว่ามันใส่ได้นะครับ ใส่ได้ก็ใส่ก็แล้วกัน อ่ะ ยังดี อย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะ ใส่ไปเลย ปรับ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ติดตั้งไปแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะ แต่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าของเราเนี่ยมันมันเป็น Blader เฉยๆ ไม่ใช่ Frost Blader แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนได้ โอเคครับ รับ quest ใหม่ไปอีก quest หนึ่ง หลังจากที่เราใส่อุปกรณ์ชิ้นใหม่ไปแล้ว นะฮะ รับ quest ปั๊บจาก instructor ให้เราไปไหนต่อ อ่า เข้าใจแล้วปั๊บจะให้เราเข้าไปในอะไรเนี่ยเอ่ย เราเปิด auto อยู่ไหมเนี่ย อ่า เปิด auto เลยนะครับ ตอนนี้เข้าไปเป็นใน dungeon นะครับ ใน dungeon นะครับ แตะเลยไปคุยกับ อ่า Ascent อะไรเนี่ย Ascent Cop เนี่ย แล้วก็ให้ไป Scrolling Pass Passage ให้ไปเคลียร์อะไรเอ่ย อ่านะครับ นี่คือ quest quest นี้นะครับ ต้องเข้าไป dungeon นะครับ ก็ไปจัดการตามนี้นะฮะ ไปปราบตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้คือตัว อ๋อ Scrolling ตัว Scrolling Getter นะครับ Scrolling Galley เออ Scrolling Galley เสร็จเรียบร้อย ครบยัง ต่อให้ปราบให้หมด ยังไม่หมด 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 ตัวละตัวละให้หมดนะฮะ ใน dungeon นี่ก็อาจจะมีอาจจะเช่นสิบตัวอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องไปจัดการให้หมด ถึงจะถือว่าจัดการจบ quest อ่ะจบเรียบร้อยน่าจะจบแล้วนะ อ่ะจบ quest แล้วครับ แล้วก็แตะออกนะฮะ ออกเลย ออกจาก dungeon เรียบร้อยแล้วก็มาส่ง quest นี่นะฮะ ส่ง quest ฟ้าบ warp ไปทีหนึ่ง ส่ง quest เลย ปรับเรียบร้อยนะครับ ส่ง quest เสร็จแล้วนะครับ นี่ได้รับรางวัลมาเป็นน้ำยาแดงอีกหนึ่งขวด อ่า ทางจอมานะครับ นี่ฮะ level up ไปแล้วนะครับ เนี่ยตัวละครเรายืนอยู่ที่ข้ามการสอนนะครับ ตัวละครเราจะยืนอยู่ที่ gate นะฮะ gate instructor นะฮะนี่ตามใจ C นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงพบกันเท่านี้ไปก่อนนะครับ แนะนำตัวละคร Blader เท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆถ้าสนใจอยากเล่น Blader ก็ลองดูนะครับ ได้เลยนะ ได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็เนี่ยฮะ Blader ตอนนี้เราพยายามขยายขยายจอใหญ่สุดแล้วหมุนให้ดูหน้าตาครับประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ แล้วก็มาดูคลิปเกมของเราใน playlist เล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ที่เรารวบรวมคลิปเกมทั้งหมดไว้ในนั้น คลิปเกมล้วนๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ